สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raykuzaki ครับ วันนี้คอมเดย์เรากลับมาอีกแล้วฮะ กับคอมเดย์น้องเด็กช่างนะครับผมวันนี้มากับพี่ๆทุกคนเลยฮะ
คอมโมอ่า Timburr นะครับ
ตัวนี้มีความพิเศษอะไรครับผม
ก็เป็นต่อสู้ที่โจมตีแรงดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้เอาไว้ใช้กับไอตัวสีแขนได้
ใช่ เป็นถือเป็น
ใช่
top ของต่อสู้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ไม่นับถึง
ใช่
Shadow นะ ค่อนข้างตีแรง
ส่วนเรื่อง พี วี พี ก็โอเคนะ Master League ใช่ปะ
ครับ Master League ครับผม
ใช่ครับ สามารถ
อ่ะผู้
อ่ะ
วันนี้ถ้าถ้าพัฒนา
เชี่ยวชาญ
Timburr เป็นร่างสามวันนี้จะได้ท่า Brutal Swing นะครับ เอาไว้สวนพวกธาตุเอ่อธาตุผีกับธาตุพลังจิตได้นะครับ ก็คือมีตัวท่า coverage คือดีมากๆ ต้องเล่นครั้งนี้ต้องเล่นนะครับ
ควรลงลีกไหน
League Master ครับผมอ่ามี
League Master
Close Combat เป็นท่า nuke แล้วก็ท่าท่าหลอกเป็นท่า Brutal Swing ก็ได้
เป็นตัวที่ควรเก็บมาก
ดี ควรเก็บอย่างยิ่งครับผม
ครับ
ร้อยพาไปเวลห้าสิบเลยครับแล้วก็ลง Master League
ครับ ถ้า ได้ร้อยนะครับ อยู่ที่ไหนเดี๋ยวเลไปครับผม
เดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจแรกคอมดีกันเลยแล้วกันนะครับ ภารกิจแรกนะครับ จะมีโยนให้เยี่ยมห้าครั้งนะครับ จับน้องสิบห้าตัว แล้วก็ power up น้องสิบครั้งนะครับนะตอนนี้เราเหลือแค่ power up สิบครั้งนะครับ แล้วก็มีเรื่องดีครับทุกคนเลจับน้องตัวนี้ได้หนึ่งร้อยมาครับ เย้เรียบร้อยครับ power up เสร็จแล้วกดรับรางวัลกันมา บอลแดงสิบห้าลูกครับ ลูกอมยี่สิบเม็ดครับลุ้น shiny No shiny ห้าสามแปดครับ
โวแล้วครับ Hi.
ข้างหลังนี่คือกลุ่มมาเล่น pokemon กันเต็มไปหมดเลยฮะ
Some uh Hydro Have you found some like uh hundred I V?
มา ดูไอวีกัน
No.
โอ้
Oh, okay.
เดี๋ยวเรากดรับรางวัลใหญ่กันครับผม
Be shiny.
สตาร์ทสามพันครับ เครื่องหอมหนึ่งอันครับ ลุ้น shiny No shiny ห้าห้าสองครับผม
Level uh four four three.
มา
They are like fifty fifty fifty.
No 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 someone someone
Toilet.
ไอวี โอ้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ quest หน้าสองมีถ่ายโอน pokemon สิบตัวนะครับ จับน้องสิบห้าตัว แล้วก็แปลงร่างน้องสามตัวนะครับผม shiny ออก เย้หนึ่งศูนย์ห้าสามครับ ไม่คิดว่าจะมาเจอน้องในสวนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราดูไอวีกันหน่อยไม่ดีเลย จากน้องแบกไม้จะเป็นน้องอะไรครับ มาดูกันแปลงร่างครับผม จากน้องแบกไม้มาเป็นน้องแบกเหล็กครับ <laughs> แล้วน้องก็ตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะมีกล้ามด้วย อย่างเท่อะครับผมกดรับรางวัลกันครับผมผลไผ่สิบอันนะครับ ลูกอมสามสิบเม็ดนะครับลุ้น shiny ไม่ได้ shiny ครับห้าห้าห้า ขำใส่เฉย มาดูไอวีกันครับผม ไอวี กดรับรางวัลใหญ่กันครับผม อุปกรณ์รัวหนึ่งอันครับ เอ็กซ์ พี สี่พันห้าร้อยครับลุ้น shiny ก็ยังไม่ได้ครับห้าสามสี่ครับผม ไอวี ไม่ดีเลย quest หน้าสามนะครับก็มีขว้างบอลให้เยี่ยมสามครั้งนะครับจับน้องสิบห้าตัวแปลงร่างน้องหนึ่งตัวนะครับจากร่างสองนะครับเราจะเอาตัวหนึ่งร้อยนะครับมาแปลงร่างนะครับผม
ครับ ว้าว
ตอนนี้น้องร่างสองเป็นน้องที่
แบกน้องก็แบกคอนกรีตอยู่นะครับ
คอนกรีตหรือเหล็กอะไรประมาณนั้นอ่าเรามาดูกัน
เหล็กใช่ใช่ เออแบกเหล็กแบกเหล็ก
การแปลงร่างร่างสามนี่สามารถทำได้สองอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็
ก็คือการแลกเปลี่ยนหรือการใช้ลูกอมสองร้อยเม็ด
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่า trade กับเพื่อนอ่ะก็จะสามารถวูไปร่างสามฟรีได้เลย ใช่
นั้นเราใช้ลูกอมแล้วกันนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับพี่
อ่าเอาแล้วครับ
อาจารย์คิดว่าไงครับ
น้องก็จะแบกอะไรครับ <laughs> แบก
<laughs> รู้สึกอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ออกมานานนะหายไปนาน
แบกแบก ใช่ น้องน้องแบกเสานะ
น้องแบกเสาสองเสาด้วย
เสาสองต้นใช่ เสาสองต้น
<laughs> รู้สึกกล้ามจะใหญ่มาก
น้องลำบึกมากครับ
ลำบึกอืมสุดยอดครับเท่มากๆ
อ่าอันนี้คือแบกแบกคอนกรีตของแท้ละสองเสาเลย
<laughs> กดรับรางวัลกันครับผม บอลฟ้าสิบห้าลูกครับ ลูกอมห้าสิบเม็ดครับผมลุ้น shiny ไม่ได้ shiny ครับห้าสี่หก ไอวี กดรับรางวัลใหญ่ครับผม Stardust สี่พันห้าร้อยครับ Rocket Radar หนึ่งอันครับลุ้น shiny ร่างสองก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม โอ้น้องแม่งเอาเหล็กตีหน้าเลยอะ ฉันมีปัญหาอีกแล้วครับ <laughs> ใช้แรงโคตรเยอะเลยในการโยน ทำไมมันลำบากอย่างนี้อะ ไอวี เรามาดู quest หน้าสี่กันต่อนะครับ quest หน้าสี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็แค่กดรับรางวัลอย่างเดียวนะครับกดรับรางวัล Hyper Ball สิบห้าลูกครับ ผลไพ่สีเงินสองอันครับลุ้น shiny ไม่ออกครับผมห้าหกสอง ไอวีอู้เก้าแปด รางวัลใหญ่ครับ ลูกอมประหลาดสามเม็ดครับ เอ็กซ์ พี ห้าพันห้าลุ้น shiny ร่างสาม ไม่ได้ครับ หนึ่งสี่หนึ่งสามครับใช้ผลไพ่สีเงินในการจับครับจะลูกอมมากขึ้น แต่โยนถึงหรือเปล่าไม่ถึงพี่ออฟต้องช่วยอีกแล้วครับ มันโยนไม่ถึงจริงๆนะ
อีเวนต์รอย
โยนไม่ไม่ตรง <laughs> ได้ไหม ได้เฉย
อ่า
มาดูไอวีครับผม
ร้อยหรือเปล่าร้อยหรือเปล่า
อู้
โอ้ เยอะอยู่เยอะอยู่
ดีดีอีกหนึ่งตัว
เยอะอยู่
เยอะอยู่
แต่ก็ยังนิดนึงอีกนิดนึง
ยังไม่ได้แบบดีหนึ่งครับภูมิใจว่าวันนี้คอมเดย์ดีมากเลยทุกคนก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับกิจกรรมคอมเดย์วันนี้กับน้องแบกปูนนะครับนี่ได้ shiny มาทั้งหมดสาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า หก สิบเจ็ดตัววันนี้ได้ shiny มาทั้งหมดสิบเจ็ดตัวโอ้ได้ shiny โคตรเยอะเลยขอโชว์หน่อยนะครับวันนี้ได้ ไอ วี ร้อยนะครับผม ไอ วี ร้อยจ้าเดี๋ยวเอาไปใช้งานต่อต้องปั้นนะฮะ <laughs> โชคดีจัดๆเลยชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Raykuzaki ด้วยกันนะครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย